ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและท่านผู้รับฟังทั้งหมดวันนี้ก็เป็นรายการของที่สิบแปดธันวาคม2 5งพัามที่เอ็ดหมือนกันแต่รายการนี้ขอให้ชื่อเรื่องว่านางเทพธิดาปูทะเลสำหรับเรื่องเทวดาก็ดีสวรรค์ก็ดีมนุษย์โลกพรหมโลกก็ตาม นรกก็ตามพระพุทธเจ้ายอมรับรองอาตมาก็บวชเข้ามาจากพระไตรปิฎกก็ยอมรับนับถือว่าพระไตรปิฎกพูดถึงพบต่างๆไว้ถูกต้องยืงบวชเข้ามาดังนั้นวันนี้และต่อไปนี้ขอพูดตามความจริงในวิชาความรู้ของพระพุทธศาสนาถ้าใครจะกล่าวโจทย์โทษโทษความผิดก็ตามใจ ในเมื่อไม่ผิดจะหาว่าผิดก็ต้องแยกพักแยกพวกกันอยู่เป็นสิบิสระรอาการนี้ตั้งใจมานานแล้วว่าถูกรบกวนหนักเมื่อไรจะแยกพักทันทีเพราะว่าเวลานี้หรือเวลาไหนก็ตามไม่เคยยอมรับความจริงกันความจริงมีอยู่ในาศาสนาขขงองค์สมเด็จพระบรมครู แต่ว่าถ้าใครพูดความจริงหาว่ามีความผิดแล้วก็คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิละ่ะถูกอยู่เสมอหรือสวรรค์มีจริงบอกว่าสวรรค์ไม่มีนรกมีจริงบอกว่านรกไม่มีตายแล้วมีสภาพศูนย์อันนี้มันเป็นศาสนาของเดียวถีแต่พราหมณ์บางพวกก็ยอมรับว่าสวรรค์นรกมีจริงเรื่องนี้ปรารภให้ทราบมาดีว่าใครพูดไว้ก่อน พูดแล้วถ้าเรื่องเกิดจริงก็ทำจริงตามนั้นเพราะว่าบรดเดลเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านมีมากด้วยกันสามารถเจริญกรรมฐา,านในส่วนของวิชาสามบวกกับปัญญาหกอันนี้เป็นความรู้ในพุทธศาสนาพระเน่ยควรจะรู้ทุกองค์ไม่ใช่ว่าพระจะมานั่งคัดคันวิชานี้วิชาของพุทธศาสนา สุขพวิวัฒนกรตรทีวิโชชะละพิญโยปฏิชันพิทัพปะโตรพระมีความจำเป็นต้องรู้ในเมื่อพระมีความจำเป็นต้องรู้ก็ไม่น่าจะสงสัยถ้าไม่รู้ก็แสดงว,ว่าท่านไม่สนใจในพุทธศาสนาจริงมันเป็นวิชาความรู้ที่ไม่หนักนักแม้แต่เด็กนักเรียนก็ทำได้ เป็นนว่าที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ไปก็จะพูดทั้งเทวดาและงนางฟ้าปัจจุบันวันเดียวจะหาโอุอตริมนุสษษธรรมกันอีกอันนี้ไม่เป็นไรอย่าลืมนะโจทกันมาลายแยกพวกกันเมื่อน,นั้นหมดเรื่องาราบกันไป <c oughs> บอกกันไว้ก่อนถ้าสงสัยคนจะไปฝึกฝนให้ดีทำให้มันได้เขาทำกันได้เยอะแยะไปอย่ามัวติดกระดายนันเพลินไปสิ ติดอารมณ์ของใจไว้บ้างจะมีประโยชน์ขอกล่าวถึงเรื่องนางเทพดาปูทะเลขณะที่นั่งอยู่กับท่านปัญเดสิกาเทพบุตร <c oughs> <c oughs> ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงประมาณแปคนนับจริงๆแล้วได้แปคนจริงๆร่างหน้าตาสะสวยงดงามมาก ผิวพรรณผ่องใสเครื่องประดับก็สวยเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้มแต่มีคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้อัตมาที่สุดเธอมองหน้าไม่ละก็สงสัยว่าเราจะเกิดมีแฟนบนสวรรค์ชันดวาวดึงสติวัโลกได้ออยังไง <c oughs> คำว่าแฟนนี้เขาแปลว่าคลั่ง เราจะเกิดไปคลั่งกับนางฟ้าบนสวรรค์จะดาวดึงก็เป็นไปไม่ได้เพราะสภาพของคนพูดอยู่ในสภาพเหลวเยแต่เวลาที่ออกจากปรรยากายมันก็ไม่เหลานะตอนนี้วันดาน,นางฟ้ากับคนมันรักกันไม่ได้มันแต่งงานกันไม่ได้เวลาไปนั้นก็ไปโดยธรรม ถ้ามีนิวรณ์นิดหนึ่งก็ไปไม่ได้ต้องละนิวรณ์ให้แน่แนนอนเฉพาะเวลานั้นทำจิตให้สะอาดไม่เกาะในรมต่างๆในเมื่อมีรมผ่อใสายดีแล้วมันก็หลุดไปเองไม่ต้องบังคับให้ไปมันไปเขามันเองในเมื่อไปด้วยสภาพจิตผ่องใสาอารมณ์กามารมมันก็ไม่มี แต่ว่าเบื้องหลังของหญิงปคนมีภาพแปลกความจริงสวรรค์ชั้นดาว,วดึงนี้ก็มามากมาบ่อยแต่ไม่เคยภาพเห็นภาพอัศจรรย์แบบนี้มันเป็นภาพหญิงคนหนึ่งอยู่ไกลออกไปประมาณทั้งสองเส้นเป็นภาพใหญ่มากสีเนื้อดำแดงค่อนข้างดำอ้วนใหญ่หน้าตาน่าเกลียดหน้ากลัว ในความรู้สึกว่าภาพนั้นเป็นภาพข้งนางยักษชิน,นีจึงหันมาถามท่านปัญจสิกขาเทพบุตรถามว่าบนเมืองสวรรค์น,นี่ยมีภาพประเภทไม่สวยอย่างนี้เหมือนกันหรือ <c oughs> ท่านปัญจสิกขา่านบอกว่าไม่มีปกติไม่มีก็ถามว่าฉันขึ้นมาทุกครั้งก็ปรากฏว่าไม่มี แต่วันนี้มันมีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง <c oughs> ท่านปาัญจสิกขาก็บอกว่าหญิงแปดคนเนี่ที่เป็นนางฟ้าอยู่เวลานี้ที่ท่านเห็นเป็นคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลังใน่ก็หมายความว่าในระยะต้นสร้างบาปไว้มากแต่ว่าไม่ถึงอนันตริยกรรมคือกรรมไม่หนักเกินไป ่าตอนใกล้จะตายด้านช่วงหลังของชีวิตทำกำลังใจเป็นสัมมาทิฏฐิรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาเรียกว่าเอากำลังความดีลบความชั่วไว้ชั่วขณะหนึ่งเวลาที่จะตายจิตใจก็เกาะความดีในที่สุดก็มาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวเดึงสตรวโลกก่อน แต่ถ้าว่าบาปยังติดตามอยู่ถ้าเธอต้องจุดติไปจากสวรรค์ช่้นดาวดึงเมื่อไรแล้วก็ไม่สร้างความดีไว้เพื่อการป้องกันนั่นถึงหมายความว่าบาปต้องดึงเธอทั้งหมดลงอบายภูมิทันที <c oughs> นี่ระบรรดาท่านพุทตบริษัทคหรือท่านผู้อา่านฟังแล้วอ่านแล้วก็จงคิดตาม ว่าตามที่พระพุทธเจ้าแต่ว่าจิตเตสังหิเตศทุกติปาฏิคังขาเมื่อเวลาจะตายจิตใจไปอกุศลเล้วเศร้าหมองนิดหน่อยไปอบายภูมิทันทีจิตเตปริสุทธิ์เทสุกติปาฏิคังขาก่อนจะตายแม้แต่จิตใจผ่องใสนน้นได้ขบวนอกุศลน,นิดหน่อยก็ไปสวรรค์ทันทีกลัวความว่าหญิงทั้งแปดคนนี่มีบาปหนัก แว่าไม่หนักถึงอนันตริยกรรมถ้าทว่าเธอเอาจับกำลังบุญไว้ที่หลังภายหลังก่อนจะตายต่อจากนั้นไปก็หันไปถามนางเทพธิดาปูทะเลถามว่าน้องหญิงอยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธออยู่ที่ไหนเธอก็ตอบทันทีว่าจำฉันไม่ได้หรือ ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นขอดูภาพเดิมภาพเดิมของของเธอวันดาท่านผูกฟังเป็นคนรูปหล่อจริงๆแต่หล่อประเภทที่ยังไม่ได้ขัดนั่นก็หมายความให้ดูของที่ก็หล่อใหม่ๆยังไม่ตบไม่แต่งไม่ขัดมันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นคนแก่อายุจริงๆก็ประมาณถึงห้าสิบปีเศษใกล้หกสิบปี ผิวเนื้อดำแดงค่อนข้างดำร่างใหญ่เถทะแ้่ถามเธอว่ารูปหุ่นของเธอเป็นอย่างนี้หรือเธอมีสามีหรือเปล่าเธอก็ตอบว่ามีก็เป็นนั้นว่าคนที่มีสามีสแสดงเคยเป็นคนสวยเพราะว่าถ้าไม่มีชายใดเห็นว่าสวยเขาก็ไม่ดึงเธอไม่รับเธอมาเป็นอัญยาขอดูภาพต้น ธอก็เห็นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กแล้ก็เป็นสาววัยรุ่นเป็นสาวโตสาวใหญ่แต่งงานรวมความร่างกายของเธอมาเปลี่ยนแปลงตอนอายุใกล้สี่สิบตอนเป็นเด็กก็เป็นสาวรุ่นเป็นสาวโตก็ตามรูปร่างหน้าตาดีสูสดทรงดีผิวพรรณก็รู้สึกว่าจะไม่ดำที่เนื้อดำแดงเคลี้ยง แต่ว่าอาชีพของเธอเธอเป็นคนจนเวลานั้นอาชีพจริงๆก็คือหาปูทะเลจับปูทะเลมาขายปูทะเลจับมนได้ก็ต้องมัดแล้วก็ทำอะไรบ้างก็ไม่ทราบมัดมัด,มดนายเกิ่งซะด้วยจับปั๊บมาเดี๋ยวมัดปุ๊บจับปั๊บมัดปุ๊บแม้แต่เป็นเด็กก็คล่อง ถ้าอย่างคนพูดจะไปจับปัง้งเขาดินมีความหวังว่าปูตะเลงับเอาเอากล้ามหนีดตายแน่เธอคล่องแคล่วได้แล้วก็มาขายเป็นสาวก็ทำอย่างนั้นแต่งงานแล้วก็ทำอย่างนั้นว่าเปลี่ยนแปลงเอาจริงๆเมื่ออายุ30ปีเศษตอนอายุ30ปีเศษที่มีทุนอยู่บ้างไม่จับปูแล้ว ขายปูได้กำไรพอสมควรเป็นคนซื้อปูมาขายเป็นว่าการซื้อปูมาขายก็ปูที่เขาจับมาถ้าถูกมัดแต่เธอก็คุมเพื่อการขายบรรดาท่านหลายก็ลงนึกดูว่าสภาพถูกมัดกระดิกกระเดียไม่ได้แบบนั้นมันจะมีการทรมานมีการเจ็บการปวดการมื่ยขนาดไหนทรมานขนาดไหน สภาพของปูทะเลก็มีสภาพแบบนั้นเหมือนกันก็สรุปแล้วว่าเธอทำบาปมาอย่างหนักนี่บาปที่ติดตามมาที่พระเป็นภาพภาพนางยักษนีโปร่ขึ้นมาเป็นแบบนั้น <c oughs> แต่นี้ก็มาตอนหลังวายุเข้าสี่สิบปี แต่ความจริงในตอนระยะตนตนตั้งแต่เด็กมาเป็นสาวมาสาวเล็กสาวใหญ่ไปมีแต่งงานแล้วก็ตามบุญเธอก็ทำบ้างแต่คุณบุญทำแบบผิวเผินจริงๆนั่นก็หมายความว่าใส่บาตรบ้างนานๆเขาใส่ครั้งนานๆเขามีเท่ก็ไปฟังบ้างแต่ไม่ต่างใจนักเขาทำบุญเลี่ยไรยก็ทำบ้างแต่ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจมาก ธรรประเภทปัสสาวะให้ผ่านพ้นไปดังนั้นท่านอย่างหลายที่แจกดีกาคนทราบว่าคนที่เขาทำบุญตามดีกามามันจำใจทำกันมากเพ่ก็ได้บุญถึงไม่จะได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างชาวบ้านเขามีข้าวหนึ่งกระมังได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราได้บุญไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มหน่วยได้ค่าได้มีข้าวหนึ่งจาน <c oughs> ก็ยังดีก็ไม่มีเลย <c oughs> ตวงความว่าเธอทำมาต่อเมื่อมามายุสี่สิบปีเสร็จเ็จก็มีความรู้สึกว่าอาชีพเดิมทั้งหมดมันบาปทั้งหมดบังเอิญมีพระที่น่าเครพท่านหนึ่งท่านไปอธิบายฟังพระใกล้บ้าน <c oughs> เป็นพระหลวงตาท่านอธิบายฟังว่าไอการทําแบบนี้มันบาป ถ้าพระลุงตานั่นก็เป็นพระที่ไปรับบาทประจำผ่านอยู่เสมอในที่สุดก็ละจากอาชีพนั้นมาเป็นอาชีพรับจ้างอย่างอื่นที่ไม่เป็นบาปตอนหลังเนี่ต่างหน้าต่างตาทำบุญแต่ความจริงหน้าขอบคุณลุงตาองค์นั้นท่านแล้มายักะใกล้จะตายสี่เดือน เธอก็มีโอกาสมาที่วัดท่าสูงเธอไล่ฟังนะบุญใหญ่เธอทําทมาเป็นวงติใส่ปาย,ายก็ทํามาฟังเทศก็ทํามาใครก็ไปเรื่อยกรยก็ให้ทํามาเรื่อยๆจิตใจเป็นบุญกุศลที่มาวัดท่าสูงนี่ก็มาเป่ายางกรอบพิษเห็นวัดเขาก็ชอบใจเห้คิดในใจว่าวัดสวยๆแบบนี้หายาก เธอก็ไปสนใจมนดบแก้วที่ปิดกระจกทั้งข้างนอกข้างในสนใจมากเข้าไปนั่งไหวพระดูภาพพระก็ชอบใจเห็นมนดบก็ชอบใจมีจิตใจสดชื่นไปนั่งนานจนกว่าจะได้ถึงเวลาเป่ายางกรอเพชรก็ไปรับยันเมื่อไปรับยันตอนเชา้ชาสี่โมงเช้าแล้วรากบรถเขาประกาศว่าเขยะออกสี่โมงเย็น ก็มานั่งป๋ออยู่ที่วันดบแก้วตามปกติสดชื่นมากจิตใจจับที่นั่นต่อมาได้ทราบข่าวว่าที่ซอยสายลมมีพระวัดท,ท่าสูงไปสอนกรรมฐานที่นั่นเธอก็ไปไปกับเขาด้วยไปเจริญกรรมฐานวันแรกเธอบอกว่าภาพพระที่มองเห็น เวลาลืมตาเวลาหลับตาแล้วเปลี่ยนพระใหม่พระองค์นั้นไม่เห็นเป็นพระปูไปบรรดาปูที่คลานโย,ยเย,ยที่เธอจับมาก็ดีกําลังภาพมัดปูก็ตามขายปูก็ตามนั่งขายปูก็ตามรวมความว่าภาพนั้นปรากฏเต็มไปหมดจะมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นพระ <c oughs> เห็นแต่ปูแทน ในที่สุดลืมตาทิ้งภาพปู่ลืมตาดูพระใหม่เห็นพระภาพพระแจ่มใสดีสดชื่นก็ลืมตาแบบนั้นน,น,นานๆหน่อยก็หลับตาปุ๊บเมื่อหลับตาไปทีแรกก็ปรากฏเห็นปูอีกเป็นอันว่าวันแรกของการเจริญกรรมฐานคือเป็นวันเสาร์ไม่มีผลเป็นพระมีผลเป็นปูทะเล เธอก็เศร้าสลดใจ <c oughs> ต่อมาเึงการอุทิศสนกุสลพระท่านแนะนำบอกว่าให้พยายมและเที่พระเจ้าเป็นพยานในการบำเพ็ญกุศล,ลถ้าท่านอธิบายว่าประเอินพยายมเ่าบอกว่าถ้าใครทําบุญไว้ไเวลาที่สุกุสลให้ฉันเป็นพยานถ้าบาังเอิญที่จะผ่านสนักฉันการสอบสวนเรื่องบาปก็ไม่มี ฉันจะเป็นพยาณให้เขาบุญมีอยู่จะส่งไปสวรรค์ก่อนเธอก็บอกดีใจถ้อยคำนี้เวลาท่านนำมุทิตส่งสนก็สดชื่นมากตั้งใจจริงๆเพราะว่าเจ้าปูเป็นเหตุยังไงๆไม่ขอลงนรกแน่ <c oughs> เนือคิดในใจว่าแต่ขืนลงนรกเสียท่าปูปูมันตามหนีบกันแน่มันปูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมืน่น เก็บตายเธอไม่ได้คิดถึงไฟคิดถึงปูอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านคืนที่ก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นก็ถวายสังฆทานก่อนพอเสร็จจากการอุทิศสงสนแล้วก็วิ่งแรกก็ไปหาจุดสังฆทานยาชุดใหญ่ 500, 800ยแปดพันสองพันก็สตังค์ไม่มีมีสตังค์ะสมสเสษได้ร้อยบาทเอาชุดหนึ่งรเ ก็ชุดหนึ่งรอยมาวันรุ่งขึ้นไปใหม่ตั้งใจว่าไปที่แรกจะถวายสังฆทานทันทีชุดหนึ่งร้อยบาทก็ทำสังฆทานชุดหนึ่งรอยบาทชุดเล็กแล้ว <c oughs> <c oughs> ก็ฟังการคุยไปนั่งดูพระพุทธรูปไปตัดสินใจวันนี้จะไม่ยอมให้ปูเข้ามากวนใจจะขออยู่กับพุทธรูปหลับตาบ้างลืมตาบ้างใครจะคุยยังไงก็ช่างสนใจพุทธรูปอย่างเดียว ว่าตอนกลางคืนจเจริญกรรมฐา,านเสร็จก็ถวายสังฆทานอีกครั้งแต่ว่าตอนคืนที่สองปรากฏเวลาหลับตาปูกับพระแย่งกันวราเดี๋ยวภาพภาพรพระเกิดขึ้นบ้างเห็นภาพปูบ้างภาพพระบ้างภาพปูบ้างสลับกันเธอก็ดีใจว่าวันนี้พระสู้กับปูแล้ว <c oughs> ปูกับพระสู้กันปูแพ้ปูเกิดขึ้นมาน้อยภาพเห็นภาพพระมากเห็นภาพปูน้อย ต่อมาวันนี้สามทำอย่างนั้นอีกวันนี้ชนะเด็ดขาดปูไม่ปรากฏเห็นพระอย่างเดียวว้ถึงแล้วปับไม่ต้องการอะไรทั้งหมดตั้งหน้าตั้งตาใจตา,ตาจ้องภาพพระพุทธรูปพร,พระสงฆ์ที่พูด <c oughs> เอาสองพระพระนี่ขับปูก <c oughs> <c oughs> รมความว่าได้ผลวันนี้ปูไม่ปรากฏใช้เอาพระพุทธรูปด้วยเอาพระสงฆ์ด้วยช่วยกันขับปู มองลีลาของพระสงฆ์ที่นั่งมองลีลาพระสงฆ์ที่พูดบ้างจำลีลาถ้าจำภาพพระพุทธรูปบ้างดูสองอย่างอย่างไหนเหลือนจับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทนวันนี้ชัดเห็นน้ภาพภาพพระพุทธรูปเห็นนภาพพระสงฆ์ปููไม่เกิดเธอโดยจะดีใจมากก็รวมความว่าทำอย่างนี้มาได้สามครั้งวาระที่สุดของชีวิตของเธอก็มาถึง เวลาที่มันจะตายจริงๆอาการป่วยปวยก็สอก่อกเขาแสะมาหลายวันมันปวดศีษษะบ้างแน่นหน้าอกบ้างเสียดท้องบ้างเป็นปกติแต่ในเวลานั้นก็ตั้งใจภาวนาบ่าพุทโธนึกถึงภาพพระกับภาพพระสงฆ์ที่เคยเห็นภาพก็ชัดเจนแจ่มใสเป็นบางกำลังบางที่มันปวดมากภาพก็หายไปเมื่อคลายหน่อยก็ปลายกววจิตเห็นภาพแตใจไม่ยอมปลด มันจะปวดยังไงก็ตามตั้งใจนัมมะปะทะบ้างพุทธโธบ้างสังขารในภาพจับภาพประสงค์บ้างจับภาพพระพุทธบ้างสลับกันในที่สุดเธอก็ตายเวลาจะตายเธอบอกไม่มีความรู้สึกว่ามันจะตายมันเป็นในาพามมีความรู้สึกวูบหนึ่งอาการปรากฏที่แรกมวนอืดเสียดมากอาการอืดเสียดหายไป มึงงงให้ปลายจิตเป็นสุขอารมณ์เป็นสุขมากมีความเยอเือกเยน็นมีความสบายใจจับภาพวรตพุภาวนาวาพุทโธเดี๋ยวก็พุทโธบ้างเดี๋ยวก็นามะปะทะบ้างก็ตีกันสองอย่างแต่ไม่เป็นไรก็เป็นคุณทั้งหมดภาพพระก็เกิดมีสภาพแจ่มใสสดใสขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับเป็นทองรามขึ้นในที่สุดพระยิ้ม เห็นภาพพระพุทธรูปยิ้มเธอก็มีการสดชื่นตอนนั้นเองบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อา่านมาตอนนี้เธอคุยกว่าก็มีความรู้สึกวูบเหมือนก็ตกจากที่สูง <c oughs> ได้มีความรู้สึกอีกทีหนึ่งมาอยู่บนวิมานบนสวรรค์ชันได้ไปถึงสถิวโลกวิมานของเธอจ่มใสมากสดสวยมากแพรวพรายเปรยักษ เป็นสีน้ำมันกัดเป็นเพชรสีน้ำมันกัดไม่รู้จะบ,บายยังไงเต่ว่าขาวไม่ใช่เป็นใสนะถามเธอว่าที่ได้วิมานอย่างนี้เพราะอะไรเธอตอบทันทีว่าเพราะสนใจในมณฑดบแก้วแล้วพระพุทธรูปในมณฑดบแก้วถามว่าไปในมันดบกี่ครั้งเธอบอกไปสามครั้งติดใจ เวลามีงานก็ไปยาปกติก็ไปเวลาไปต้องขึ้นบันดกก่อนไปนั่งหน้าพระภาวนาให้สบายตัดภาพปูทิ้งไปพระแทนดูภาพบนันดกก็ชอบใจอันนี้เป็นปัจจัยให้ได้วิมานแก้วใสามากสว่างมากถามว่าเธอมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่เธอมีนางฟ้าเป็นบริวานนรและเมพบุตรบริวารเธอก็ยิ้ม ไดบอกว่าไม่มีเทวดาเป็นบริวารเจ้าค่ะมีแต่นางฟ้าเป็นบริวารน,นางฟ้าที่เป็นบริวารน,นั้นมีสี่พันคนเรื่องประดับประดาก็มากก็ทำแล้วทว่าเขาบอกเทว,อ,วอยาจะเองวิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นวิมานลอยมาในเมืองสวรรค์นี่แปลกบรรดาท่านโป้ฟัง บ้านเรามีบ้านยกบ้านไปไหนไม่ได้แต่ประเทศอเมริกาเขามีบ้านใส่รถตุไปได้เขาลากไปได้ตั้งตอนใช้รถลากแต่ว่าวิมานบนสวรรค์บ้านบนสวรรค์ไม่ต้องลากเพราะต้องการอยากเจีวิมานวิมานก็ลอยมาทันทีนางฟ้าทั้งหมดหน้าตาแจ่มใสามากวิมานของเธอเธอตอมมากโตมากไม้มีความสว่สวางสว,งสวยมาก ก็ถามเธอว่าเธอมีความรู้สึกยังไงเรื่องบาปเกา่เาเวลานี้ภาพนางยักษินียังปรากฏอยู่เธอก็บอกว่าทราบภาพนางยักษินีในความจริงไม่ใช่นางยักษินีจริงเป็นภาพที่แสดงออกเ่าท่านปรากฏนห้เองเติมปกติฉันไม่เห็นแต่ก็ว่าภาพนั้นคงจะเป็นพยานให้ท่านทราบว่าฉันยังเป็นคนมีบาป ถามเธอว่าเธอทราบไหมถ้าหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดาวึงสถิวโลกเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าทราบเขาจะเอาฉันไปไว้นรกชั้นที่ห้าถ้าถามเธอว่าจะไปไหมเธอก็ตอบว่าที่ไปสอยสายลมพระสอนบอกว่าให้หนีปณิพาน,านเวลานี้ทั้งก็ตั้งใจปณิพาน์านจะไปฟังเทศจิพระจุลามุนีจีสถานเสมอ แล้วก็ที่บรรดุัมพูชิระอาตละวาที่ประชุมเทวสภาก็มีหลายวาระที่เทพที่บรรดาพระโพธิสัตว์ท่านมาเทศว่าไหนพระโพธิสัตว์ไม่มาไม่ว่างเขาไปอินให้เขาเทศแทนท่านเทศสงเคราะห์ให้เทวดาทุกคนบำเพ็ญกุศลต่อให้ทุกคนมองดูกรรมของตัวเองว่ากรรมที่เป็นกุศลที่ดั่งเดิมที่ก่อนที่จะตายนี่กรรมที่เป็นกุศลมีไหม และกรรมที่เป็นกุศลนั้นเที่ยงเราด้วยอย่างเทวดาและนางฟ้าทุกคนก็ปฏิบัติตามท่านรงความว่าไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้าองค์ไหนที่ไม่มีบาปก,กรรมต่อท้ายอยู่เบื้องหลังควบคุมอยู่เบื้องหลังนั้นเทวดาและนางฟ้าทุกองค์ก็ตั้งใจปรมเป็นกุศลหวังปฏิพานเมื่อคุยกับเธอจบ ก็ถามเธอว่าเธอมีอะไรจะสั่งไปถึงพวกบ้านไหมเธอก็ตอบว่าฉันก็ขอสั่งสั่งตามท่านท่านเขียนหนังสือแล้วก็บอกเขาด้วยนะว่าฉันคนชื่อปออยู่หน้าตายเมื่อยุห้าสิบเจ็ดปีอาชีพเดิมจับปูแล้วก็ขายปูต่อมาเมื่อสี่สิบปีเสกก็แปลกดว่าเป็นนักบุญ เวลานี้มีความสุขมากแต่ว่ารกรรมเก่าขบรรดาลูกหลานทุกคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์คิดว่าการฆ่าสัตว์ชีวิตเป็นปัจจัยเกิดความสุขกับตัวเองนั้นความจริงไม่จริงมันยันลากแปอบใบภู้จะมีความทุกข์หนักความสุขนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายอิ่มไม่มีความสำคัญไม่คุ้มครองไม่คุ้มกัน ฉะนั้นขอบรนดาลูกหลานะพี่น้องทุกคนจงละบาปอกุศลทํางานรับจ้างเขาที่ไม่เป็นบาปดีกว่ารอรบัรดาท่านพุทธบริษัททหลายโดยทุนนามองดูเวลาแล้วก็เหลือนาทีเสรษจ,จะหมดเทศที่ตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ปุ่นผ,ผลจงมีแดบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี